คมมีดนับพันเล่ม
ตายซะ
ไปกิน
ไปครับ Hayate จ้ะ สวย สวย เอ็ดไป อ่ะไป เออ มาดิ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HAEYOSARANG นะครับผมในคลิปนี้ก็อยู่กับ skin Hayate ของไวเลอร์พาร์40เอฟเฟกต์มันสวยมากเลยนะทุกคนบอกเลยเอฟเฟกต์สวย ไม่มีท่า warp แน่นอนแหละ skin limited ธรรมดาจะไม่มีท่า warp ได้ไง เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ตอนเก็บ stack เอ้ยลินดิสมา นี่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 โอ้โห เล่นแล้วลินดิสมาถึงก็เล่นแล้ว
ฝากดูแลป้อมด้วย
ลินดิสมาถึงนี่คือแบบเอาอย่างเดียวเลยนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โถลินดิส
เอาไปกิน
โหบวกกันใน
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
บ้านเขาเลย รอของก่อนได้ไหม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาไปกิน
ไปไปโอ้โห ไม่ไหววะ โอ้โห ตายแทน ทำไมถึงเข้าไปเอาในบ้านอย่างนั้นวะเนะ
เอาไปกิน สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้
อ้าว
An ally has been defeated.
โหอันตีไม่มีเลยอ่ะ แล้วทำไมเราบวกไม่ได้เลยว่าทีมเราเนี่ย โอ้โห จบแล้ว
Ally has been defeated.
จบแล้ว จบแล้วทีมเราจบแล้ว จบแล้ว
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด คมมีดนับพันเล่ม
ตายซะ
You have defeated an enemy.
ตายซะอีกตัว โอ้โห ไปนู่นแล้ว เกือบได้ double kill
An ally has been defeated.
ถ้าอ้อยมานี่เราน่าจะตายแทนเมื่อกี้ แต่ดีนะว่าอ้อยอยู่บน
ROE แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Shut down.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไหวไหม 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 โอ้โห มีฮิวนี่มันน่ารำคาญจริงๆ เฮ้ย จะมาเก็บตัดเลือด เอ้ย จะมาตัดเลือดทีมตัวเองได้ไงวะ เลือดผมก็น้อยกว่า จะมาเก็บของผมเฉย
เอาไปกิน
มารอทีมมา
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
รวมตัว เลนดัก ระวังด้วย
ไม่ไหว
ช่วยดู
สักวัน
อิชา
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
จะตายแทน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ้อยมาปะเนี่ย
An ally has been defeated.
ได้ทำไมอันนี้ไม่หายไปที
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวอ้อยมาแน่เลย ขึ้นไปช่วยบนดีกว่าไหวไหม
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ไหวไหม
An enemy has been defeated.
สวยไปเลยอันติไปละ ตอนนี้ยังเป็นนินจาเต็มตัวไม่ได้นะเพราะว่า
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
ของยังไม่ครบมันต้องรอท้ายเกมอ่ะ หาบ้านเลยไหมครับ
เอาไปกิน ดาวกระจาย
เฮ้ย
ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่โดนไม่โดน
An enemy has been defeated.
เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
ผมมีดนับพันเล่ม
โอ้ยกดผิดไปกดโดน skill ulti เฉย อ้อยมาแน่ creep หายหมดอะไม่ไหว
Ultimate. Enemy double.
เอาไปกิน
ยิบเน็ตไปหาเพื่อนเลยยิบเน็ตไปหาเพื่อนเลยเดี๋ยวผมตีป้อมเองยิบเน็ตไป เลย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ไปเลยไปเลยไป เลย
Enemy double kill.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอาไปกิน
โถเอาได้เหรอวะป้อมศัตรูป้อมนี้
สัมพันธ์แห่งสาย
Your team has destroyed a tower.
กลับบ้านดีกว่าได้ป้อมแล้วอย่าเข้ามาในบ้านนะอย่าเข้ามานะ <laughs> อย่าเข้ามาในบ้านเฉยอย่าเข้ามาในพุ่ม
Tower has been destroyed.
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิด
ไปไหนละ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 
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อุ้ยตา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 ยพอดี
โปรยปลายดังสายฝน
ตายพอดีเอ้ยเดี๋ยว
skill ultimate
โอ้โหแล้ว
ยังไม่พร้อม
Ultimate.
ไม่พอเฉย stamina ไม่พออะไรวะ จบแล้ว
Ultimate. An ally has been defeated. Double kill.
ผมว่า skill 2 Hayate มันใช้ stamina เยอะไปนะเนี่ย เขาเรียกว่า stamina ป่ะรู้แต่ว่ามันใช้เยอะเกินไปอ่ะ เมื่อกี้ครึ่งหลอดแล้วยังไม่ได้เลย
เอาไปกิน
จะได้วะ กลับเป็น skill หนึ่งที่ใช้น้อย
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ถ้า Hayate skill 2ใช้น้อยกว่านี้อีกนิดนึงนะ สบายเลยเนี่ย
Shut down.
ระวัง
สวย
Defeated an
เอาคืนไว้เอาคืน
ดุดันขึ้น
ดูแลป้อมด้วย
โหป้อมไปนู่นแล้วกลับบ้านดีกว่า
Enemy has been defeated.
สายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
เอาฆ่ามันฆ่ามัน
An ally has been defeated.
เดี๋ยวนะ stamina ครึ่งหลอดแล้วมันควรจะได้ อ้าวนึกว่าจะตามต่อ อ่ะไป
You have defeated an enemy.
เอาให้ตาย โดนมั้งวะ <laughs> ปา skill ไม่โดนเฉย ขนาดมันยืนนิ่งๆยังไม่โดนเลยอะไรวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปครับไปครับเลนล่างละกัน
Your tower has been destroyed.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เออมาดิ รอมานานแล้วว่าต้องบิงมาทางนี้ไม่มีมีอ๋อมี สบาย
นับพันลัก
โอ้ยไม่ตายโอ้ยไม่ตายโอ้ยโอ้ยจะตายแทน มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีคนมุ่งมีคนมุ่ง เมื่อกี้ว่าจะวางไปพุ่มซะหน่อย
Team has destroyed a tower.
มีคนมุ่ง
An ally has been defeated.
กลับบ้าน ก่อนไปตาย ตายกันหมดเลยทีนี้
Enemy has been defeated.
ช่วยไงเนี่ยนินจา Hayate ก็ต้องรออยู่บ้านก่อนนะครับจังหวะนี้รออยู่บ้านน่าจะตายแทน ต้องปล่อยป้อมแรกแล้วได้แค่ตอดนิดหน่อย
ไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
อุ้ยนั่นไงนั่นไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ตายนะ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 
Onslaught.
ไปแล้วไปแล้ว โหรวบหมดเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอายังอ่ะ เอายังเอายังมามา
ไฟกิน
ไปครับ Hayate จ้ะ สวยสวย เอ็ดไป
ใส่
Triple kill.
เออต้องมีคนแทงอย่างนี้แหละจบได้แล้วเนี่ยสบายแล้ว ทีเดียวจบเลย
Team has destroyed a tower.
<laughs> เข้ามาอย่างนั้นก็ตายดิครับ
Legendary.
เออนานไป เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับ Hayate skin ใหม่ของไวรัสพาส40ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing right.